ช่วยกันส่งเสียง
ช่วยกันรับฟัง
ช่วยกันสร้างสรรค์ความเป็นไปได้
ปลดล็อกประเทศไทยเดินหน้าต่อ
ฟังเสียงประเทศไทย
ฟังเสียงประเทศ
Creative Listening
Creative Listening.
สวัสดีค่ะ นี่คือฟังเสียงประเทศไทยในช่วงโค้งสุดท้ายการเลือกสว 2567 นะคะ เหลืออีกไม่กี่วันแล้วค่ะ เราจะเข้าสู่การเลือกในระดับประเทศวันที่ 26 มิถุนายนนี้นะคะ หลังจากนั้นเราจะได้สว 200 คนเข้าไปนั่งทำหน้าที่ในรัฐสภา ตื่นเต้นไหมคะ คุณผู้ชมลุ้นไหมคะว่า 200 ท่านที่จะเข้าไปทำหน้าที่นั้นจะหน้าตาเป็นแบบไหน แต่ทั้งหมดนี้มันเกิดขึ้นท่ามกลางกติกาที่เราวิจารณ์กันมาตลอด 3 สัปดาห์ว่าซับซ้อนและแปลกที่สุดในโลกค่ะ แต่คู่ขนานก็ได้เห็นประชาชนลงไปเล่นในสนามเลือกสวรอบนี้อย่างคึกคักเช่นเดียวกัน จนหลายคนบอกว่านี่คือห้องทดลองหนึ่งในเส้นทางประชาธิปไตยไทยนะคะ ก่อนหน้านี้เราจัดเวทีฟังเสียงประเทศไทย ฟังเสียงคนภาคอีสาน ภาคใต้ ภาคกลางกันไปแล้ว วันนี้ถึงคิวคนในพื้นที่ภาคเหนือค่ะ ชวนมองช่วงโค้งสุดท้ายเลือกสว 67 กับฟังเสียงภาคเหนือค่ะ แขกรับเชิญคนแรกเป็นตัวแทนกลุ่ม 15 กลุ่มชาติพันธุ์นะคะ รอบนี้เขาลงสมัครเลือกสวด้วยค่ะ แต่ไม่ผ่านด่านแรกในระดับอำเภอ แต่ถึงอย่างไรเขาบอกว่าความตั้งใจก็คืออยากจะเข้าไปเป็นตัวแทนของกลุ่มชาติพันธุ์ กลุ่มคนที่ถูกเลือกปฏิบัติ และถูกทำให้เป็นพลเมืองชั้น2มาโดยตลอดนะคะ ฟังเสียงคุณไวยยิ่งทองบือ สภาชนเผ่าพื้นเมืองแห่งประเทศไทยค่ะ
ประเทศไทยประกอบไปด้วยหลากหลายชาติพันธุ์ ชนเผ่าพื้นเมืองก็เป็นกลุ่มหนึ่งนะครับที่อยู่ในประเทศนี้ ที่ผ่านมากลุ่มคนเหล่านี้ได้พัฒนาประเทศในด้านต่างๆไม่ว่าเศรษฐกิจสังคมและวัฒนธรรม อย่างไรก็ตามพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์เหล่านี้ก็ได้รับผลกระทบจากการพัฒนา ในระดับนโยบายหลายด้านเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นกฎหมายที่ไม่เข้าใจ ต่อวิถีชีวิตของพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์นะครับที่ผ่านมามีกฎหมายบางฉบับที่พี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ได้นำเสนอไปและตกในวาระของวุฒิสภาก็คือพรบสหพันธ์ชนเผ่าพื้นเมืองพรบ อากาศสะอาด ในการคัดเลือกสวในครั้งนี้ ได้มีพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์เผ่าต่างๆได้เสนอตัวที่จะมาเป็นตัวแทนในการที่จะเป็นปากเป็นเสียงให้กับพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์แต่ยังไงก็ตามนะครับการเข้ามาครั้งนี้ มันมี ข้อจำกัดเยอะมาก ก็อาจจะไม่ได้รับการคัดเลือก หากแม้ได้เข้ามาเราหวังว่าจะได้ตัวแทนที่มีความเข้าใจต่อปัญหาของพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ และหากไม่ได้ ก็ขอให้ท่านที่ได้รับการคัดเลือกนั้น อย่าลืมพวกเรา
มาถึงคนที่2ค่ะ เป็นตัวแทนกลุ่ม 11 กลุ่มผู้ประกอบธุรกิจด้านการท่องเที่ยวนะคะ คนนี้เป็นอดีตนายกสมาคมสหพันธ์ท่องเที่ยวภาคเหนือค่ะ เขาเห็นว่าเราสูญเสียโอกาสจากการเมืองในช่วงที่ผ่านมาอย่างมากนะคะ และมองว่าการเลือกสวรอบนี้จะเป็นโอกาสพาสังคมไทยเดินไปข้างหน้าค่ะ ฟังเสียงคุณกิติทิศกุล ภาคเอกชนจังหวัดเชียงรายค่ะ
การเลือกตั้งสวในครั้งนี้ ผมเห็นว่าเป็นการเลือกตั้งที่ไม่ยึดโยงเกี่ยวกับประชาชน ประชาชนไม่มีส่วนร่วม ในการเลือกตั้ง สมาชิกวุฒิสภาโดยตรง ใครก็ตาม ที่จะไปเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภาในครั้งนี้ คุณจะต้องสมัครแล้วจ่ายเงิน 2,500 บาท เพื่อได้สิทธิ์ในการไปเลือกตั้ง ในบริบทของปัญหาประเทศชาติ ที่สะสมมาเป็นเวลานาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขัดแย้งทางด้านการเมือง ปัญหาในเรื่องสังคม เศรษฐกิจ สิ่งแวดล้อม โดยเฉพาะบริบทที่แปรเปลี่ยนไป ในโลกใบนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโดน disruption ในเรื่องของดิจิตอลก็ดี ในเรื่องของ AI ก็ดี สมาชิกวุฒิสภา จะต้องไปร่างกฎหมาย ให้ทันต่อบริบท การพัฒนาของประเทศ ผมเห็นว่าการเลือกตั้งสวครั้งนี้ เป็นความคาดหวังของคนไทยทั้งประเทศ ที่อยากเห็น ประเทศไทยเดินหน้า แล้วพัฒนา เทียบทันกับโลกใบนี้ แล้วแก้ปัญหา ให้กับคนไทย เพื่อให้เกิดการ พัฒนาที่ยั่งยืน และก็มั่นคงครับ
มาถึงคนที่ 3 ค่ะ เป็นตัวแทนจากกลุ่มที่ 8 นะคะ กลุ่มผู้ประกอบอาชีพด้านสิ่งแวดล้อม ผังเมืองและอสังหาริมทรัพย์ค่ะ เธอทำงานที่เกี่ยวเนื่องกับการออกแบบสิ่งแวดล้อมในชุมชน ออกแบบชุมชนอย่างยั่งยืน และทำงานด้านการอนุรักษ์ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะคะ เธอมองว่าการเลือกสวรอบนี้ความจริงคือความไม่จริงค่ะ ฟังเสียงคุณแพรวพรสุขัดเสถียรผู้ร่วมก่อตั้งและนักออกแบบใจบ้านสตูดิโอค่ะ
ในการลงสวครั้งนี้ เราอยากเป็นตัวแทนของสายวิชาชีพผังเมืองและนักออกแบบ เข้าไปร่วมคัดเลือกคนที่เหมาะสม ที่จะสามารถพูดยืนยันแทนธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้ เพื่อส่งต่อธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่ดีให้กับคนรุ่นต่อไปในอนาคต ในการสมัครครั้งนี้ เราอยู่ท่ามกลางความจริงที่ไม่จริง ความจริงที่เราต้องการคนที่เหมาะสม มีประสบการณ์ความรู้ความสามารถในแต่ละสายอาชีพ แต่ความไม่จริงของการแพ้ชนะของการเมืองทำให้บดบังการคัดคุณสมบัติของบุคคลที่จะเข้าไปทำหน้าที่สวเพื่อให้เรามีผังเมือง ที่ไม่ได้มองแค่อาคาร แต่มองคุณภาพชีวิตของผู้คน ดังนั้นยังอยากจะส่งต่อไปถึงพี่ๆเพื่อนๆที่ผ่านการคัดเลือกรอบประเทศ ว่าเรายังคงมีความหวัง ดังนั้นในโค้งสุดท้ายนี้ก็อยากฝากทุกคนทำตามความฝันวันแรกที่เราลงสมัครเลือกสวชัยชนะครั้งนี้ก็คือเป็นชัยชนะของทุกคนไม่ใช่ของกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งค่ะ ขอบคุณค่ะ
ภาคเหนือมีประชากรที่มีอายุ 40 ปีขึ้นไปกว่า 3 ล้านคน มีผู้ลงสมัครสว 5,182 คน คิดเป็นร้อยละ 0.16 เป็นผู้สมัครเพศชาย 3,109 คน คิดเป็นร้อยละ 60 ส่วนเพศหญิง 2,073 คน คิดเป็นร้อยละ 40 ผู้สมัครที่มีอายุน้อยที่สุดของภาคเหนือมีอายุ 40 ปี จำนวน 77 คน ผู้สมัครที่มีอายุมากที่สุดอายุ 88 ปี มีจำนวน 1 คน กลุ่มอาชีพที่ลงสมัครมากที่สุด คือกลุ่มผู้สูงอายุ คนพิการหรือทุพพลภาพ กลุ่มชาติพันธุ์ กลุ่มอัตลักษณ์อื่น รองลงมาคือกลุ่มสตรีและการศึกษา จังหวัดที่มีสัดส่วนของผู้ลงสมัครสวต่อประชากรที่มีอายุ 40 ปีขึ้นไปมากที่สุดของภาคเหนือ คือจังหวัดลำพูน รองลงมาคือแม่ฮ่องสอนและเชียงใหม่ ส่วนจังหวัดที่มีสัดส่วนของผู้ลงสมัครสวต่อประชากรที่มีอายุ 40 ปีขึ้นไปน้อยที่สุดของภาคเหนือ คือจังหวัดน่าน อุตรดิตถ์ และลำปาง และจังหวัดที่มีการแข่งขันสูงที่สุดของภาคเหนือ คือจังหวัดเชียงใหม่ ฟังเสียงประเทศไทยจัดเวทีเลือกตั้งสว 2567 เสียงสะท้อนความหวังของประชาชน สวแบบไหนที่คนเหนืออยากเห็น เมื่อวันที่ 7 มิถุนายน ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย มีอดีตสมาชิกวุฒิสภา นักศึกษา นักวิชาการ นักธุรกิจ และภาคประชาสังคม เข้าร่วมแลกเปลี่ยน และมีการร่วมโหวตภาพอนาคตของการสรรหาสวจาก 3 ฉากทัศน์ที่อาจเปรียบได้กับอาหารเหนือ คือแกงอ่อม ขนมจีนน้ำเงี้ยว และลาบ ในรอบแรกส่วนใหญ่เลือกแกงอ่อม ซึ่งหมายถึงข้อจำกัดของกติกาการเลือกตั้งที่ได้ชื่อว่าซับซ้อนที่สุดในโลก ทำให้คนไทยส่วนใหญ่โดยเฉพาะในกลุ่มคนรุ่นใหม่ รู้สึกว่าตนเองถูกกีดกัน ไม่ได้มีส่วนร่วม ภาพรวมสวหน้าใหม่ไม่ได้ยึดโยงกับผลประโยชน์ของประชาชนและสาธารณะ ทำให้การเมืองไทยที่เริ่มฟื้นตัวยังคงเผชิญภาวะลุ่มๆดอนๆต่อไปอีกหลายปี ส่วนในรอบที่ 2 ส่วนใหญ่เลือกขนมจีนน้ำเงี้ยว ซึ่งหมายถึงความต้องการความเปลี่ยนแปลง การเมืองไทยเข้าสู่กระแสสูง เกิดความตื่นตัวทางการเมืองในหมู่ประชาชน โดยเฉพาะฝ่ายเสรีนิยม รณรงค์ผลักดันให้การเมืองหลุดพ้นจากวงจรอุบาท และได้มาซึ่งรัฐธรรมนูญที่เป็นประชาธิปไตย และจากเวทีที่เชียงราย วันนี้เรามีนักวิชาการอีก 3 ท่าน ที่จะมาวิเคราะห์และเติมมุมมองช่วงโค้งสุดท้ายของการเลือกสวครั้งนี้ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ณัฐกร วิทิตานนท์ คณะรัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ รองศาสตราจารย์ ดร.วีระ เลิศสมพร คณะรัฐศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยพะเยา ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ปริญญา เทวานฤมิตกุล อาจารย์คณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
วันนี้ชวนคุยกันอย่างเข้มข้นกับบรรยากาศโค้งสุดท้ายเลือกสว67นะคะเชื่อว่าคุณผู้ชมมีหลายความรู้สึกในช่วงเวลานี้นะคะเติมประเด็นกันกับแขกรับเชิญบนเวทีของเราทั้ง6ท่านนะคะขออนุญาตถามคำถามที่มันอาจจะยากหน่อยนะคะเพราะจะขอคำเดียวจาก3ท่านฝั่งซ้ายแฟงก่อน3ออาจารย์ทั้ง3ท่านเลยค่ะ อาจารย์รู้สึกว่าในบรรยากาศสวโค้งสุดท้ายถ้าจะให้นิยามมาสัก1 keyword 1คำ เราอยู่ใน ความรู้สึกแบบไหนหรืออาจารย์มองมันยังไงอาจารย์ณัฐกรก่อนค่ะ
ผม ขอตอบว่าตื่นเต้นก็แล้วกันนะผมคิดว่าเรากำลังจะออกจากสวที่เราไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้นนะครับแล้วไปสู่สวชุดใหม่ซึ่งแม้ประชาชนโดยทั่วไปไม่ได้มีโอกาสเลือก
ตื่นเต้น ค่ะ
แต่ว่ามันก็เป็นกระบวนการที่มีความตื่นตัวและมีความหลากหลายอย่างยิ่งนะครับจากที่เราสังเกตมาใน2รอบครับผม
ค่ะอาจารย์วีระล่ะคะ
ความรู้สึกผมก็คือว่า ต้องเดินหน้าต่อไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอุปสรรคปัญหานานับประการนะฮะคือเรื่องของการเลือกสวครั้งนี้ที่มีความซับซ้อนแล้วก็มีข้อร้องเรียนเยอะมาก นะแล้วก็คิดอยู่คำเดียวว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะฮะเราต้องเดินหน้าต่อ
ค่ะอาจารย์ปริญญาค่ะ
ถ้าคำเดียวก็คือขอให้สำเร็จเพื่อที่ว่า จะได้มีสวชุดใหม่ นะครับแม้จะมี ที่มาจากระบบที่มันซับซ้อนที่สุดในโลก แต่ยังไงก็ดีกว่าสวที่ประชาชนไม่ได้เกี่ยวข้องเลย
อ๋อมันตรงนี้แหละอาจารย์ยังไงก็ดีกว่าเดิม
ใช่ครับ ใช่ครับ
คุณกิติคะคุณกิติบอกว่าเราเสียโอกาสมาหลายสิบปีแล้วหนึ่งคำกับการเลือกสวรอบนี้ค่ะ
อนาคตครับ ผมคิดด้วยว่าประเทศไทยเนี่ย เราผิดหวังกันมาเยอะมากและเราเสียเวลากับเรื่องพวกนี้มาเยอะมาก ประชาชน รู้สึกอึดอัด แล้วก็ เขาต้องการเดินไปข้างหน้าเขาต้องการมองเห็นอนาคตของประเทศที่สดใส
สำหรับอ้อให้นิยามว่า พลังแห่งความสิ้นหวังค่ะ คือท่ามกลางของความสิ้นหวังเราก็ยังต้องมีพลังที่เราจะต้องมองกันยาวๆแล้วก็เชื่อว่าเหตุการณ์ครั้งนี้มันจะทำให้คนที่สิ้นหวังแล้วไม่อยากเข้ามาอยู่ในวงเวียนเนี้ยมันน่าจะเป็นพลังให้เขากลับมาว่าจริงๆมันทีละนิดทีละนิดมันยังมีโอกาสอะ
คุณไว้ยิ่งคะ
ก็ในฐานะที่ผมเป็นประชาชนคนหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นกลุ่มชาติพันธุ์ด้วยนะครับ ผมว่าผมทำหน้าที่ ที่สุดแล้วนั่นคือลงสมัครนะครับแต่ว่าด้วย ปัจจัยหลายอย่างนะครับทำให้ไม่สามารถที่จะเข้ารอบได้นะครับก็เหลือแต่ว่าคนที่ได้ทำหน้าที่ตัวนี้หรือว่าคนที่ได้รับเลือกตั้งเนี่ยก็อย่าลืมพวกผม
อืม
หรือว่าอย่าลืมผม
อืมค่ะขอถามผู้ที่เคยสมัครแล้วกันนะคะตอนนี้เป็นอดีตผู้สมัครไปแล้ว
ครับ
มีเซอร์ไพรส์อะไรในพื้นที่เราเห็นอะไรตอนที่เป็นเวทีระดับอำเภอ คุณอ้อก่อน
การ ลงสวครั้งนี้มันทำให้เรารู้จักคนที่เราคิดว่าไม่คาดถึงเนาะคือเขาก็จะเดินเข้ามาแนะนำตัวแล้วก็รู้จักกันอย่างเมืองเชียงใหม่เองที่เรามีผู้สมัครเยอะมากเนาะ
ค่ะ
300 กว่าคนเนี่ยสิ่งที่เราเห็นคือเราเห็นหัวจิตหัวใจผู้สมัครอิสระแล้วก็ได้ทำความรู้จักกันว่าเฮ้ยมันมีพี่ๆน้องๆมี คนมีความรู้ความสามารถเยอะจังเลยถึงแม้ว่าเขาไม่ได้เข้าผ่านรอบต่อไปเหมือนเราแต่เรารู้สึกว่าเนี่ยแหละคนแบบนี้แหละที่เราอยากจะทำงานด้วยกันในระดับเชียงใหม่หรือว่าจะมองเป็นภาพรวมระดับประเทศเรารู้สึกว่าข้อดีคือการได้รู้จักคนใหม่ๆภายในระยะเวลาอันสั้นซึ่งก็เป็นโจทย์ท้าทาย
อืม เดี๋ยวคุณอ้อกลับมานะอาจารย์ณัฐกรคะแล้วอย่างนี้ไอ้สรุปแล้วมันไม่ตอบโจทย์การแบ่งกลุ่มแบบนี้ตอบโจทย์หรือไม่ตอบโจทย์
ค่ะ
คือผมคิดว่าหนึ่งเดี๋ยวผมขออนุญาตเล่าก่อนว่ามันมีในร้ายมันมีดีเนาะคือระบบเนี้ยมันทำให้คนที่แบบที่ทางน้องเขาพูดนะฮะคนที่เราไม่คาดคิดเนี่ยเข้ามาสู่การเมือง
อืม
นะครับผมย้อนไปดูตัวเลขตอนพีคสุดของระบบเลือกตั้งสวนะคือปี 2543เนาะตอนนั้นมีคนลงสวทั้งประเทศประมาณ 1,500 กว่าคน
ค่ะ
1,500 กว่าคนเทียบกับตอนนี้ที่เป็นระบบเลือกกันเองแบบที่เป็นอยู่เนี่ยมีคนลง 40,000 ประมาณ 48,000 มั้งแล้วก็ตอนหลังก็มีการตัดสิทธิ์อะไรเหลือประมาณ 45,000 46,000 คือมันต่างกันลิบลับเนาะอันนี้คือความตื่นตัวที่ผมเห็นนะครับกับแต่ถ้ามองเล็กลงมาที่เชียงใหม่ตอนเลือกปี 43 เนี่ยเชียงใหม่มีผู้สมัครประมาณ100ประมาณ51 คนแค่นั้น
ค่ะ
นะครับแล้วก็ตอนนั้นมีสวได้5 คนอันนี้ก็คือความต่างที่มันเห็นว่าหนึ่งมันมีความตื่นตัว
อืม
2ก็คือมันมีความหลากหลายเนื่องจากเขาคัดเลือกกันตามกลุ่มอาชีพเพียงแต่ว่าประเด็นที่เป็นข้อถกเถียงก็คือว่าไอ้กลุ่มอาชีพที่กฎหมายพรบประกอบเนี่ยมันกำหนดเนี่ยมันใช่กลุ่มอาชีพที่มันเหมาะสมหรือไม่อันนั้นคืออีกเรื่องหนึ่งแต่วิธีคิดเนี่ยฐานคิดของการเลือกตามกลุ่มอาชีพทำเราไล่เห็นผู้สมัครที่หลากหลายยังไม่เคยมีมาก่อนสมัยย้อนกลับไปปี
อ้อ ค่ะ
43 เนี่ยมีสัดส่วนผู้หญิงลงสมัครสวแค่ประมาณ 7%
น้อยมากอืม
นะฮะ มาปัจจุบันเนี่ยขึ้นมาประมาณ40 กว่าเปอร์เซ็นต์นะ คือสูงมากคือเนื่องจากหนึ่งมันมีกลุ่มสตรีมันมีแท่งของกลุ่มสตรีนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ผมคิดว่าไอ้ระบบแบบที่เป็นอยู่เนี่ยมันดึงคนที่อาจจะนะครับไม่เคยคิดจะยุ่งเกี่ยวกับการเมืองเนี่ยเข้ามาสู่การเมืองแล้วมันเป็นระบบที่ค่อนข้างปิดก็คือว่าประชาชนทั่วไปไม่มีสิทธิ์เลือกถ้าคุณอยากเลือกคุณต้องสมัคร
อืม เพราะวันนี้มันเห็นแล้วว่าการแบ่งกลุ่มทำให้ในสนามมีปัญหาคุณไว้ยิ่งเจอแน่ๆกลุ่มชาติพันธุ์ใช่ไหมคะกลุ่ม 15มันไปรวมกับกลุ่มอะไรคะ
ใช่ครับ รวมกับผู้สูงอายุ
อ๋อ
และก็ผู้พิการและก็หลากหลายนะครับ ตัวผมเองเนี่ยผมพยากรณ์ตั้งแต่วันที่ 29 แล้วว่าผมไม่ผ่านนะครับถ้าผ่านเนี่ยก็คือโชค นะครับโชคในที่นี้เนี่ยก็คือพระเจ้านั่นแหละที่ช่วยผม เพราะว่า8คนน่ะ มีชาติพันธุ์คนเดียว ถ้าโหวตเนี่ยมันจะไปได้ที่ไหนใช่ไหมครับผมเนี่ย ตั้งแต่ยกแรกนะครับผ่านไปหนึ่งรอบเนี่ยนั่นคือพระเจ้าช่วยละค่าเดินทางค่ากิน ทั้งหมดเนี่ยคำนวณแล้วเนี่ยนะครับต้อง4ครั้งนะในระดับอำเภอเนี่ยนะครับ ไปรับสว1สว2ครั้งหนึ่ง
ค่ะ
นะครับแล้วก็ไปสมัครอีกครั้งหนึ่งนะครับไปรับสว3อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ ไปสมัครอีกครั้งหนึ่ง4ครั้งถ้าผมจะเทียบนะอย่างอมก๋อยเนี่ยนะครับตำบลแม่ตื่นเนี่ยไปสมัครที่อมก๋อยเนี่ยต้องใช้งบประมาณในการเนี่ยในไปสมัครที่อำเภอเนี่ย
เดินทาง ค่ะ
เกือบ 5,000 และใครจะออกครับ นะถ้าคุณออกนะแสดงว่าคนนั้นเนี่ยโอ้โหผมนับถือหัวใจนะครับ
คุณกิติคะในฐานะประชาชนซึ่งคุณกิติมีต้นทุนทางสังคมนะแต่รอบนี้เลือกเป็นประชาชนที่เฝ้ามอง
ครับ <laughs>
เห็นอะไรจากการที่เราคุยกันและสิ่งที่ทั้งสองท่านเล่า
ผมคิดไว้ว่าความคาดหวังของประชาชนโดยทั่วไปเนี่ยเขาก็อยากคาดหวังในเรื่องของการเปลี่ยนแปลง หลักง่ายๆเลยทุกคนอยากแก้ไขในเรื่องของรัฐธรรมนูญ ก็ต้องถามว่าตัวแทนของสส ที่ท่านออกกฎกติกาออกไปแบบสลับซับซ้อนออกมาเนี่ยแล้วผมก็ไม่รู้ว่าผ่านระดับ ออกไปอำเภอเป็นอย่างนี้จังหวัดเป็นอย่างนี้แล้วก็ถ้าไประดับประเทศแล้วเนี่ย
ค่ะ
ความตั้งใจจริงของท่านที่อยากได้ภาพของสวที่คนเขียน บทบัญญัติในการเลือกตั้งออกมาเนี่ยมันตรงกับความต้องการของประชาชนแล้วตอบโจทย์ในเรื่องของปัญหาของประเทศหรือเปล่า
ค่ะกติกามันดูใจร้ายนะคะแต่ความหวังและใจของภาคพลเมืองมันแบบมันใหญ่มาก
ใช่
อาจารย์วีระ ธรรมชาติการเมืองในพื้นที่ภาคเหนือ กับความหวังของคุณกิติ อาจารย์วีระคิดว่าจะมีคนคุณภาพหลุดเข้าไปสักกี่เปอร์เซ็นต์
ผมกำลังจะกล่าวถึง ความหวังและความคาดหวังกันแล้วกันนะว่าไม่ว่าคนที่เข้าไปเนี่ย จะมีเบื้องหลังอะไรก็ตามแต่นะโดยเฉพาะเบื้องหลังที่เป็นไปในเชิงลบที่เราก็ทราบข่าวกันดีในเรื่องบล็อกโหวตเรื่องฮั้วต่างๆนานาเนี่ยผมคาดหวังว่าเมื่อ ผู้ที่เข้าไป200คนเนี่ย จาก20กลุ่มสถานภาพและกลุ่มอาชีพเนี่ย
ค่ะ
จะมีความเป็นอิสระ ตัดพันธนาการที่อยู่เบื้องหลังออกให้หมด เนื้อหมดก็ได้แต่ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้
อาจารย์ปริญญาคะฟังอาจารย์สองท่านวิเคราะห์จากจิ๊กซอว์ในภาคเหนืออาจารย์ฉายภาพใหญ่ในระดับประเทศ1ใน3บอก267ท่าน
คือก่อนอื่นเราต้องทราบก่อนว่าในระดับประเทศเนี่ย ขั้นตอนการเลือกเนี่ยจะเป็นยังไง นะครับมันจะต่างจากการเลือกระดับอำเภอกับจังหวัดที่ผ่านมาสวมี200คน20กลุ่มกลุ่ม10คนก็200ส่วนที่11ถึง15ก็สำรองไว้ ถ้าหากว่า1ถึง10แต่ละกลุ่มโดนตัดสิทธิ์ขึ้นมานี่ก็เลื่อนขึ้นไป นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่จะเกิดขึ้นในวันที่26นี้นะครับทีนี้ถามว่า ในการเดินหน้าต่อไปเนี่ยนะครับผมว่าข้อสำคัญเลยเนี่ย จริงๆเนี่ยมันอยู่ที่รอบประเทศ ทีนี้ไอ้ช่วงระหว่าง เลือกกลุ่มอาชีพเสร็จตอนเช้ากับเลือกไขว้ตอนบ่ายเนี่ยกกต.จะป้องกันยังไง มี2อย่างนะครับ หนึ่งก็ต้องมีกระบวนการให้เขาแนะนำตัวรู้จักกัน เขาถึงจะรู้ว่าพอไปถึงรอบไขว้เนี่ยเขามี5คะแนนนะครับในการเลือกสายอื่นคือกลุ่มอื่นในสายเดียวกันมีเลือกได้5คน
ค่ะ ค่ะ
แต่ละกลุ่มเข้ามา40คนถูกไหม เราเนี่ยกลุ่มเรานะมีสายเรามี200คน ก็แปลว่ามี160คนจากสายอื่นอีก4สายที่เราจะเลือกได้สายกลุ่มหนึ่งเนี่ย5คนทีนี้มันต้องมีข้อมูลไง คุณฟักแฝงรู้ไหมครับว่า200คนน่ะ เราจะเลือกใครอ่ะ มันต้องมีข้อมูลเพียงพอนะครับ ผมถามว่า มันจะเกิดการไปเข้าห้องน้ำพร้อมกันไหม ในช่วงพักเที่ยง
อ้าวมีโอกาสอาจารย์สภายังมีเข้าห้องน้ำพร้อมกันได้เลย
ก็นั่นไง แล้วจะเกิดอะไรขึ้นล่ะครับก็กกต.ก็ต้องทำ2อย่างครับหนึ่งต้องมีวิธีการครับ ทำยังไงให้ในรอบไขว้เนี่ย200คนทีนี้คนดังคนมีชื่อเสียงเนี่ยจะมีโอกาส
ค่ะค่ะ
แต่คนที่เขา
ใช่
ไม่ได้มีชื่อเสียงเท่าเขาก็ต้องไม่เสียเปรียบสิกกต.ก็ต้องหาทางทำยังไงครับให้กระบวนการแนะนำตัวมันเกิดทีนี้ข้อสำคัญอีกข้อหนึ่งซึ่งกกต.จะทำได้ดีกว่าระดับอำเภอกับจังหวัดที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ
คืออำเภอเนี่ยยากหน่อยเพราะมี928อำเภอ จังหวัดก็ดีขึ้นเพราะเหลือแค่ 77แต่พอรอบประเทศมันที่เดียวนะ
ค่ะ
ที่ Impact ใช่ไหม
ใช่ค่ะอาจารย์ใช่ค่ะ
ที่เดียว หลักความโปร่งใสการมีส่วนร่วมในการสังเกตการ จัดให้เต็มเลย
ต้องพร้อมที่สุด
ต้องให้พร้อมเลยเพราะถ้าเกิดมีความโปร่งใส นะครับไอการทำอะไรที่ไม่ชอบมาพากลเช่น อาจารย์เท่าไหร่
<laughs>
ให้เลือกผมเนี่ยอะไรเงี้ยมันจะไม่เกิด
เสนอ
ใช่ไหมฮะมันจะต้องไม่เกิดต้องป้องกันให้ได้ให้เต็มที่
อาจารย์วีระถึงวันนี้จะเหลืออีกประมาณ4วันเลือกระดับประเทศอาจารย์ว่าในฐานะผู้สมัครเองและประชาชน ทำอะไรได้บ้าง
ก็มีความหนักใจคือว่าไม่ค่อยรู้จักคนอื่น นะอันนี้ก็เป็นปัญหาของระบบที่มีความพิสดารตัวนี้นะฮะ
ค่ะ
แล้วมันทำให้เขาเรียกฮะ ทำให้ไม่รู้ว่าท่านอื่นมีความเชี่ยวชาญอะไรยังไงนะฮะ เราก็จะได้มาซึ่งแหละฮะการเลือกบางทีอาจจะเลือกโดยที่ คือไม่มีข้อมูลเพียงพอ
ผู้สมัครต้องทำการบ้านเพิ่มนะ
ใช่ฮะ
อย่างที่คุณฟักแฟงถามคือ อย่างตอนที่อ้อลงแล้วทำเองคือ 300 กว่าคนน่ะเราเอาชื่อไป search ทำข้อมูล backup แต่ว่าถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อย
นี่ เหนื่อย <chuckles>
มันเป็นหน้าที่เราไหมไม่ได้เป็นหน้าที่แต่รู้สึกว่าถ้าเรามีโอกาสผ่านรอบไขว้นี่คือการรู้จักพื้นฐาน โดยที่เราไม่จำเป็นต้องคุณฟักแฟงคะคือใครอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเราอยากทำวิธีที่มันแบบพื้นฐานได้ง่ายที่สุด อันนี้รู้สึกว่าทำแต่ถามว่าได้ไหมได้ ก็เหนื่อยเหมือนที่อาจารย์บอกแล้วรอบประเทศมันยาก ก็รู้สึกว่าการแนะนำตัวที่มันแบบ
ค่ะ
public เปิดเผยเนี่ยมันจะช่วยคัดกรอง แล้วก็แสดงเจตนารมณ์ว่าเราเข้ามาทำอะไร คนที่ไม่กล้าพูดภายใน 2 นาทีนั่นก็คือประมาณการได้ว่าเขาไม่ได้มีความแบบจริงใจเหมือนพี่ไวยิ่งแน่นอน
ฟังทั้งหมดแม้ว่าอุปสรรคจะเยอะนะคะแต่มีความหวังอย่างมากนี่เวทีสุดท้ายแล้วนะคะกับประเด็นสวกับรายการฟังเสียงประเทศไทยอาจารย์ณัฐกรค่ะ อาจารย์คิดว่าฉากหลังการเมืองหลังจากเลือกสวจะเป็นยังไง จะถามทุกท่านเลยค่ะ แต่เปิดที่อาจารย์ณัฐกร
ผมคิดว่าแบบที่อาจารย์ปริญญาตั้งประเด็นตั้งแต่ตอนต้นเนาะก็คือมันอยู่บนสถานการณ์ที่ไม่แน่นอน
เหมือนที่ผมได้กล่าวตอนต้นนะฮะทุกสิ่งอย่างต้องเดินหน้าต่อ นะและก็ผมหวังว่าพลังของพลเมืองทุกภาคส่วนนะฮะสื่อมวลชนด้วยนะนักวิชาการ นะฮะฝ่ายประชาสังคมทุกภาคส่วนเนี่ย จะได้ร่วมกันเป็นพลังนะฮะที่จะสื่อไปยังว่าที่สว200ท่าน
ค่ะ
ขอให้กำลังใจทุกท่านและยินดีด้วยที่ท่านได้เข้าสู่สภาทรงเกียรติแห่งนี้
ค่ะ
ขอให้ทุกท่านทำหน้าที่โดยสุจริตและเที่ยงธรรมและเป็นอิสระ นะครับ เราจะติดตามท่านให้กำลังใจท่าน <laughs> อยู่เสมอนะฮะและก็ขอให้ท่านได้ทำหน้าที่เพื่อส่วนรวมให้ดีที่สุดนะฮะนำพาประเทศชาติให้ก้าวเดินไปข้างหน้าครับ
ค่ะ ฝั่งนี้บ้างค่ะ คุณอ้อคิดว่าการเมืองไทยหลังการเลือกสวจะเป็นยังไงคะ
อ้อเองก็ต้องตื่นตัวขึ้น แล้วก็อย่างน้อยที่เราทำได้คือแวดวงเนาะ พี่ๆน้องๆที่ทำงานด้วยกันต้องขยับละโดยเฉพาะสายนักออกแบบที่เรามักจะเจอปัญหาออกแบบที่ไม่เข้ากับเมืองเสากินรีมาโผล่เชียงใหม่ใดๆที่เราพยายามเรียกร้องเนี่ยมันถึงเวลาแล้วที่เราก็เป็นมาราธอนนะคะมันไม่ใช่แค่วิ่งเร็วแค่ครั้งนี้แต่ว่าเหมือนที่อาจารย์บอกคือครั้งนี้มันอาจจะแก้โจทย์ได้ครั้งหนึ่งแต่ในระยะยาวเราก็ต้องขยับเข้ามาให้มากขึ้น
อืม ค่ะ
อยากฝากกำลังใจให้คนที่เข้าผ่านระดับประเทศละค่ะ ทำเถอะถึงแม้เราก็เคยอยู่ในวงนั้นมันเหนื่อยมันน่ารำคาญเนาะต้องมีกรุ๊ปไลน์อะไรเยอะแยะไปหมดแต่ว่าอย่าเพิ่งท้อค่ะได้โอกาสนั้นแล้วก็อยากให้กลับมาว่าความตั้งใจเดิมที่เราจะเปลี่ยนมัน มีแม้ว่าจะน้อยนิดค่ะ
ค่ะ คุณกิติคะ ก่อนจะถามว่าเปลี่ยนยังไง เราได้อะไรเนี่ยจากการเลือกสวรอบเนี้ย
ผมคิดว่าในกฎกติกาที่มันซับซ้อนแบบนี้แล้วมันจะได้โอกาสสวอย่างนี้มันยังมีโอกาสที่ยังแก้ไข โดยการทำให้กระบวนการเลือกตั้งขั้นตอนสุดท้ายที่ไประดับประเทศมันโปร่งใส
อืม
เพื่อให้ประชาชนเนี่ยเคารพ ในหลักการและที่มาของสวทุกท่านที่จะมาเนี่ยเป็นโอกาสของประเทศไทย
ค่ะ
นะครับแล้วก็ผมคิดไว้ว่า อนาคตของประเทศไทยต้องดีกว่านี้
อืม
ฝากไว้กับทุกท่านด้วยที่มีอำนาจอย่าไปทำให้การเลือกตั้งสวครั้งนี้ ทำให้ประชาชนผิดหวัง
อืม
ถ้าพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์เนี่ยจากการดีๆเนี่ยนะครับในระดับประเทศเนี่ยเราก็มีเครือข่าย
ค่ะ
นะครับผมก็ยังหวังว่าอย่างน้อยสักหนึ่งคนเนี่ยน่าจะเข้าไปนะครับ
อืม
หรือว่าถ้าไม่ใช่กลุ่มชาติพันธุ์จริงๆอย่างน้อยคนที่ ทำงานด้านชาติพันธุ์ได้เข้าใจเนี่ยได้เป็นตัวแทนอันนี้ผมก็ยังหวังลึกๆนะ
ค่ะ ค่ะ
ครับยังไงผมยังหวังลึกๆอยู่นะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะปิดท้ายที่อาจารย์ปริญญาค่ะ
ความจริงคนที่เขามาแบบ ไม่ได้หวังจะเป็นมาเพราะมีอะไรทำให้เข้ามาก็ไม่เป็นไรแต่คนที่เข้ามาด้วยความตั้งใจเนี่ยผมเชื่อมีมากกว่าแล้วก็
ค่ะ
นั่นแหละคือความหวังของเรานะครับในการปลดล็อกประเทศไทย ส่วนระบบอันเนี้ยเป็นระบบที่ซับซ้อนที่สุดแล้วก็แย่ที่สุดนะครับเท่าที่ประเทศไทยแล้วก็ในโลกนี้ด้วยนะ
อืม
เคยมีเนี่ย เชื่อผมนะครับใช้ครั้งเดียว คราวนี้ ครั้งหน้าไม่มีใครใช้ต่อแล้วว่าง่ายคือเดี๋ยวจะมีการแก้ไขแน่ คือสวท่านที่ จะได้รับเลือกเข้าไปเนี่ย200ท่านเนี่ย
ค่ะ
จะเป็นส่วนหนึ่งของการแก้นะเพราะตัวท่านเองก็ผ่านระบบตรงนี้มาท่านก็เห็นนะ
อืม
ว่ามันไม่ดีแล้วครั้งหน้าอีก5ปีระบบมันต้องดีกว่านี้
อืม
นั่นแหละครับปลดล็อกประเทศไทยแต่สำคัญคือว่าต้องให้การเลือกสวเขาเนี่ยมันสำเร็จ
ค่ะ นี่คือกระดุมเม็ดแรกที่จะเดินหน้าสู่เส้นทางประชาธิปไตยอย่างที่หลายท่านหลายๆพื้นที่หลายๆเวทีที่แฟงไป
ครับ
keyword เดียวกันเลยค่ะเราอยากเห็นประเทศเปลี่ยนแต่อย่างแรกอย่างที่เวทีของเราวันนี้คุยก็คือต้องทำให้การเลือกสวรอบนี้ผ่านไปได้สำเร็จไปได้มันอาจจะไม่เปลี่ยนในทันทีแต่มันขยับไปข้างหน้าแน่นอนนะคะถ้าเผื่อว่าเราสามารถทำให้มันผ่านไปได้และเชื่อว่าท่ามกลางบรรยากาศของประชาชนที่อยากจะเปลี่ยนแปลงประเทศไทยอยากที่จะปลดล็อกสู่ทศวรรษของความรุ่งเรืองเราอยู่ในทศวรรษของความสูญหายมานานแล้วค่ะเราอยากไปสู่สิ่งที่ดีกว่านี่คือด่านแรกเป็นเกมยาวเป็นห้องทดลองแต่เป็นสิ่งที่เห็นว่าประชาชนตื่นตัวทางการเมืองอย่างมากนะคะวันนี้ขอบคุณทั้ง6ท่านบนเวทีนะคะและขอบคุณคุณผู้ชมทางบ้านที่ติดตามรายการของเรานะคะคุณผู้ชมติดตามรายการย้อนหลังได้ทุกเวทีเลยค่ะทั้ง on ground ในพื้นที่และเวทีใหญ่ที่เราจัดกันที่สตูดิโอนะคะผ่านการสแกน QR Code ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอและเว็บไซต์ Local Thai PBS ค่ะส่วนท่านไหนอยากแสดงความเห็นว่าฉากหลังการเมืองหลังการเลือกสวจะเป็นอย่างไรสแกน QR Code และเข้าไปร่วมแสดงความคิดเห็นโหวตเลือกภาพอนาคตกันได้นะคะวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะสัปดาห์หน้ากลับมาฟังเสียงประเทศไทยพร้อมความหวังกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ